ฮัลโหลก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผม ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ผม The Rexing Rexing กันแน่วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Ben ten Ultimate Alien Cosmic Destruction กันใน part ที่ เก้า มั้ง น่าจะ part ที่ เก้า นะ part นี้ก็น่าจะเป็น part สุดท้ายนะ ดูจากชื่อ mission แล้วก็ อ่าประสบการณ์ที่ผ่านมา ก็นั่นแหละ มา มาลุยกันเลยนะครับผม มาดูบทสรุปของ Ben ten จะเป็นยังไงนี่ ยังไงไม่รู้แม่งมาเต็มเลย ใจเย็น ฮึบ อืม counter attack bitch อืม อืม กูเกลียดมอน ด่านนี้มาก <laughs> อะไรล่ะฮะ นี่ ไม่ได้เล่นนานนะ ดูมังกรซอเนี่ย หายไปนาน <laughs> ที่จริงด่านที่แล้วก็มีหรือเปล่าอ่ะ ไม่น่าจะมีนะฮะ ด่านที่แล้วแม่งเชื่อมทั้งวันเลย โอเค ก็ไม่มีอะไรนะ ตรงไป ตรงไปบ้าอะไรแล้วจะโดนไฟไหม้เอาเนี่ย อ่า ตอนนี้ ก็น่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในเมืองแล้ว อันนี้น่าจะเป็นโตเกียวมั้งครับ น่าจะเป็นโตเกียวนะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเค เรา ดันมาก่อน อ่า ดันไปไหนวะ เออ ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวไปช่วย เออ ดันไปไหนวะ อ่า อ๋อ ตรงนี้ โอเค มันมี อ่า แท่นวางพอดีนะ อ๋อ โอเค อืม อ่ะ ตีสิ แล้วก็ อืม พละ ไม่โดนอีก ไอพ่น อ่ะ เหี้ย แม่งไม่โดน เอาใหม่ <laughs> ไม่ เริ่มไม่ตลกแล้วนะ เออ ดันไปสิ อ๋อ แล้วมันก็จะเลื่อนรถออกมานะ เขาเรียกว่าเป็น อ่า <laughs> กลไกเหรอ นั่นแหละนะ ไป ดับไฟก่อน ฮึบ ไม่ใช่โดนคนละแข็งเลยนะ ชิบหายเลยนะ ฮึบ อาริกาโตะนั่นไง โตเกียวแน่นอนครับ <laughs> โตเกียวแน่นอน โอเค มีช่องให้เราเข้าไป เราก็ต้องเข้าไป เพราะเราไม่มีที่ไป เราจะพูดทำไม <laughs> อะไรวะเนี่ย จะแรปได้ไง โอเค อ่ะ อย่ากระตุกสิ ปึ๊บ อุ๊ย โอ้เหี้ย ตกใจ อะไรฮะ อะไร อืม เคาน์เตอร์ก่อน ทุบ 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 เอ้ย เชี่ย ได้ทีก็ตีกูใหญ่เลย ทางนี้เพื่อนทางนี้ อืม ทุบ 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 เอาอะฮะ เอ้า ยังไม่ได้ยินเสียงตีเลยแม่งตายละ <laughs> แม่งปัก โอเค ก็เคลียร์เร็วดีนะ มันก็ซอเนี่ย แม่งตัวใหญ่นะ ตีแรงด้วยนะ แต่เดินช้า เป้าใหญ่ <laughs> โดนโจมตีง่ายนะ อืม เอ้ย ไอ้เหี้ย ตกใจไฟอีกแล้ว อ๋อ อ๋อ มี ฮึบ ตกใจหมด อ๋อ ฮึบ โอเค ให้มันได้อย่างงี้สิ มึง drop อย่างงี้บ่อยๆสิ <laughs> ขี้เกียจหา อ่ะ ทุบได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะฮะ โอเค เปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วกัน ผมชอบตัวนี้ อ่ะ
Find a way to move the grapple hook into place.
อ่า หาหนทางไปเอง <laughs> ประมาณนั้นใช่ไหม อ๋อ puzzle อีกแล้วนะ puzzle puzzle นั่นแหละ ถ้าเรียกผิดขออภัย <laughs> ไม่ค่อยเก่งอังกฤษเหมือนกัน โอเค ทุบ น่ะ รถก็ทุบได้เว้ย ดีดีดี อ่า ดันไปทางไหนก่อนนะ มันมีสองที่อ่ะ ดันไปทางซ้ายก่อนแล้วกัน ซ้ายของผมนะ ก็ ก็ถูกนี่ว่า <laughs> ซ้ายของ โอเค แล้วก็ข้ามไปฝั่งนั้นใช่ไหม ฮึบ ขอใช้วงสวิงนิด หน่อย
This electrical box powers that hook.
ฮึบ
Break the box, the hook should stay in place.
อะไรบอกบอก อะไรบอกบอกวะ นี่เหรอ อ๋อ ให้ตี นึกว่าอะไร ก็ อ่ะ ก็ ก็ข้ามไป <laughs> ก็ข้ามไป ฮึบ เดี๋ยว ข้างล่างมีอะไรไหม เซฟก่อน ฮึบ อืม เผื่อจะมีของ drop อะไรบ้าง ไม่มีเลยเหรอ ขอบคุณครับบริษัท <laughs> โอเค หยาบคายอีกแล้วแม่ง เนี่ย คนอะไรหยาบคายได้ตลอดเวลา ก็มันติดนิสัยนะ <laughs> โอเค แล้วก็ดันมาอีกฝั่ง อืม เขาเรียกว่าไม่ตกสำรวจเว้ย เกือบไม่เห็น ว่าทุบได้ โอเค แล้วก็ดันไปอีกฝั่งนะ แล้วก็จะมีเหมือนกับฝั่งนี้นะ ใช่ไหม คือกูไม่เห็นทางเลยครับ เออ <laughs> ลืมปรับมุมกล้องเฉย นะ นะ โอเค แล้วก็ไปฝั่งนี้ก่อน ฮึบ อ่า โปเชะ อาโชเดะ ฮึบ โอเค นี่ก็ใช้เพียงไอพ่นเรานะฮะ ใช่ไหมน่าจะใช่แล้วล่ะ เดี๋ยวจะหันดีๆอะ แม่งพลาดบ่อยเหลือเกิน ฮึบ อืม ไม่พลาด ประตูอีกฝั่งก็เปิด อ่า แล้วแม่งหันให้เองด้วยนะ เดี๋ยวมา ประหยัดเวลา โอเค let's go let's go ก็ ก็ <laughs> เราจะพูดอะไรวะลืมอีกแล้ว save โอเค น่าจะเจอ puzzle นะฮะ ไม่น่าจะเจอบอสนะ หรือว่าเจอบอสแล้วที่โล่งๆงี้ อ๋อ ไม่เจออะไรสักอย่างนะ เจอแค่มอนเป็นหมู่นะฮะ มา ไอ้หนู อุ้ยไอ้เหี้ย ตีมาเซ ตีมาเซ อะไรฮะ ตีก็ไม่ถึง โอ้ จอกเหลือเกิน ฮึบ อืม ไม่พลาดเว้ย เรียบร้อยหมด อ่า อ่า ดื้อ เปล่าประโยชน์นะ <laughs> ตีมา ไม่ใช่มึง อีกตัว อีกตัวตีมา ฮึบ โอเค หมดปัญหาแล้วที อ่ะ อืม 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 ฟาดงงฟาดงา โอเค ไอตัวนี้มัน ผมไม่รู้หรือว่ามันฟิวชั่นกันหรือเปล่าหรือเกิดเป็นเอเลี่ยนตัวใหม่ๆ ผมไม่เคยเห็นพวกมันเลยนะ สักตัวเลย เพราะแม่งผมดูแต่ภาคเด็กไง มันมีแต่โฟอาร์ม อัปเกรด ไอตัวปลา ไอนั่นแหละ จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน <laughs> สติงไฟพวกนั้นนะ ก็ส่วนภาคนี้คือไม่เคยดูเลยนะ เดี๋ยวว่าจะลองไปดูก็แล้วกันนะ <laughs> ก็น่าจะสนุกดีแล้วมั้ง โอเค อ่ะ เข้าฉากเฉย เชี่ย นั่นมันอะไรเนี่ย เหยียดเค โอ้โห นี่มันไกเวอร์ ไม่ใช่ <laughs> คล้ายๆ แต่ไม่ใช่ ใครอ่านบ้างว่าไกเวอร์ <laughs> ทุกวันนี้ไม่ยังไม่จบเลยนะฮะ ไกเวอร์ ล่าสุดมาถึงไหนแล้ววะ จำไม่ได้แล้วนะเนี่ย โอเค นอกเรื่องเฉยเลย อะไรจ๊ะหนุ่มๆ อืม พายุหวานเย็น พายุหวานเย็น อะไรโลก อะไรโลก อุ้ย โอ้โห เชี่ยเฮ้ย แม่งหลบยากอะ <laughs> เราเป็นมังกรซอแม่งหลบยาก น่าจะแข็งแกร่งที่สุดแล้วนะ ทางด้านกายภาพ ไม่มีใครตีแรงกว่ามังกรซอแล้วนะ อ่ะ ไปไม่ได้อะ โอเค ตัดทางเชื่อมต่อกับกูซะงั้น <laughs> บังคับให้ไปข้างหน้าอย่างเดียว ขอบคุณครับ โอเค ยังไงครับ มี อ่า กล่อง <laughs> สี่เหลี่ยม เขาเรียกว่ากล่องเหรอวะ นั่นแหละ เชื่อมกับเหมือนแม่เหล็กอยู่หนึ่งอัน แล้วก็มี โอ้โห อะไรเยอะแยะเนี่ย แต่มีคันโยกอยู่ข้างในนะฮะ อ่ะ แม่งปิดให้เอ ไอ้ตุ้ย ให้เองอัตโนมัติด้วย เดี๋ยว มีของไหมเนี่ย โอ้ย เวียนหัว <laughs> เวียนหัว อ่า พูดเลยวะ <laughs> อ๋อ โอเค ต้องไปช่วยมันนะฮะ อ๋อ มีรูนะ รูแห่งความ <laughs> อะไรวะ นั่นแหละนะ ข้างในวะ เออ พูดญี่ปุ่นอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย อย่าง อ่า อย่างกับตัวเองฟังญี่ปุ่นรู้เรื่อง แล้วมันรูมันอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ โอเค ไปช่วยมันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยว อืม เดี๋ยวลืมตีไปก่อนแล้วกัน การลืม ผมมาแล้ว ผมมาช่วยทุกคนแล้ว <laughs> อ่ะ ช่วยยังไงอ่ะ โอเค ทุบทางออกให้อ่ะ ฮึบ ไป อาริงาโต อาริกาโต นั่นแหละนะ <laughs> ติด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  มันจะแวะเล่น Facebook เหรอเจ๊ ไม่ใช่ <laughs> เขาเปิดประตูให้เรานะ แต่ยังเปิดไม่ได้ใช่ไหม ก็ประตูมันยังไม่เปิด ก็คงจะเปิดได้แล้วมั้ง <laughs> หาว่าอะไรแปลกๆ อืม อืม โมโห โอเค กลับรูเดิม กลับรูเดิมที่เราเข้ามา แล้วก็ไปแก้ปริศนาต่อ คนดีเหลือเกิน ก็เราเป็นฮีโร่เนี่ยนะ <laughs> โอเค น่าจะ น่าจะดันนะฮะ เพราะมีอันนั้นอยู่ตรงนั้นนะ อันนั้นคืออะไร เพราะมี นะ นั่นแหละ ช่องทางอยู่ตรงนั้นนะ เขา อ่ะ ขึ้นไปสิ เออ อ่า มีคนอยู่ข้างในนะ เราจะเข้าไปได้ยังไง มีที่ห้อยโหน รถบัส รถบัสตรงไหนวะ รถสิบล้อใช่ไหม กี่ล้อไม่รู้อะ ไป ไปก่อนละ เอ่อ ยังไงวะ งี้เหรอ อ่า ใช่ด้วยนะ ใช่ด้วย แล้วก็ขึ้นไปใช่ไหม ไม่รู้ <laughs> ฮึบ โอเค อยากจะตกเอา เฮ้ย ทาซานมาแล้วจ้า โหยโห มัน มันร้องไงวะทาซาน <laughs> โอเค พวกนี้ก็บอกตลกไม่ดูเวลาเลย กูจะตายอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ไฟไหม้เนี่ย ร้อนตายเนี่ย ปูด โอ้ย โอเค อะไรไม่รู้ฟังไม่ได้ยินเลย <laughs> ก็นะ เล่นเฟซอีกคนไม่ใช่ <laughs> จะเล่นมุกซ้ำทำไมอ่ะโอเคประตูเปิดแล้วนะ
Open now, Ben.
The door open now Ben ครับดับไฟก่อนไม่มีอะไรทำมันดับไม่ได้อีก ดับได้เนี่ยวะโอเคไป แล้ว door open มาอยู่ไหนวะอ๋อ door open อยู่ทางนี้ <laughs> งงทิศทางเดี๋ยว อันนี้มีอะไรไหม มันคงจะมีนะมั้ง ดับได้มันคงจะมีมั้ง <laughs> ไปไม่ได้แต่ดับได้นะโอเคขอบคุณครับ กำลังตามหา <laughs> ของ drop ตามด่านอยู่เนี่ยไม่เจอเลย จริงสถานการณ์จริงเราไม่มีเวลามาตีอ่า ตีของเก็บ คะแนนเก็บ point อะไรนะ <laughs> สการนาสิวนขวานนะทำไมกูตีไม่ได้ล่ะ เออเชี่ยตีไม่ได้เฉยเมื่อกี้ ฮึบ อืมกวาดเรียบกวาดเรียบ อะไรจ๊ะ จอกไปน้องๆอ่ะ อืมโอ้ยดูกล้ามพี่ซะก่อนไม่มี <laughs> โอ้ย <laughs> ไม่มีแล้วจะคุยทำไมมันก็น่าจะคิดอย่างนั้น <laughs> อืมเรียบยังเรียบยัง โอเคทางโล่งสะดวกให้เวลาหาของ แต่ไม่น่าจะมี <laughs> งั้นเราก็ไป ดีกว่าแต่ด่านนี้แม่งใช้ประโยชน์ได้ทุกตัวเลยนะ ทุกทีมันจะอ่ามีตัวที่ไม่ต้องใช้ประมาณหนึ่งตัวนะเวลาไปเล่นด่านต่างๆนะ แต่ด่านนี้แม่งใช้ทุกตัวเลยนะเรียกอะไรอีกล่ะ พูดอะไรอ่ะ <laughs> โอเค อ่า อ่า ให้ดับไฟหรือยังไงเนี่ย ดับไฟก่อนนะ ดับไฟก่อน ปูด อ่ะ ก็ไม่มีอะไรเนี่ยอ๋ออ๋อมันก็ซอ โอเค ดับไฟไปงั้นแหละ <laughs> ดับไฟไปงั้นแหละ โอเค ปลอดภัยแล้วใช่ไหม ทีนี้ก็หาทางลงเองนะ โอเค <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ใช้บริการอ่ะเปลี่ยนร่างกลับเป็น Spider Monkey สิเว้ย แม่งบั๊กอะไรแม่งไม่รู้นะมายืนตรงนี้แม่งเปลี่ยนร่างไม่ได้ What the fuck man โอเค แล้วก็หาทางออกไปเรื่อยๆ อ่ะตีอันนี้อะไรเข่งปลา <laughs> อุ้ยไอ้เหี้ยตัวอะไรเยอะแยะเนี่ย อุ้ยอุ้ยโอ้โหเหี้ยแม่งมีโล่ เฮ้ย สัตว์เอ้ย ไอตัวนั้นเคาน์เตอร์ไม่ได้ น่ารำคาญเว้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย อื้อหือ เวน ป่วยอะไรเยอะแยะ โอ้ย fuck you <laughs> เคาน์เตอร์มาสิเว้ย ไอ้นี่ก็ยิงกูจังเลย ตายเอานั้นเนี่ย นั่นไง โอ้ว่าแล้ว อืม สัตว์เอ้ย ไปตีมันทำไม เออ โอเค ใจเย็นก่อน นั่นไง ชิบหายเอ้ย โอเค อ่ะ ต้องใช้ตัวถนัดแล้วล่ะ ป้าบ อืม ตัวโปรด พายุน้ำแข็งใส ต้องแม่งตัวใหญ่เกินนะ เมื่อกี้ อ่ะ มึงตีมาสิ ยิงไปทำเหี้ยอะไรฮะ ยิงกูจัง เว้ย เฮ้ย <laughs> หมั่นไส้ ตีกูซิ เออ ก็แค่นั้น ไม่ใช่มึง <laughs> ไปไกลเลย อือหือ หลบได้นะ หลบได้ อะไรล่ะฮะ หลบสิ เออ แล้วก็ ปูด แบ็คคิก เท่ๆหนึ่งที เรียบร้อยไปสัตว์เอ้ย <laughs> มังกรซอนี่ไม่ค่อยถนัดนะ มังกรซอ นั่นแหละ <laughs> กดเรียกชื่อผิด อ่ะ ตีไม่ได้อีกอะ เออ ทางไหนจ๊ะ โอเค ทางนี้ เซฟ นั่นไง เจอบอสแน่เลยนี่ เจอบอสแน่เลยนี่ ดูท่าอย่างนี้ อ่ะ ไม่ใช่นี่ว่ะ พัซโซ่นะ ไม่ใช่บอส โอ้ย มีรูอยู่ข้างบน <laughs> แล้วก็มีกล่องให้ลากอีกแล้ว โอเค ทุบก่อน อืม เข่งปลาคาเวียร์ ทุบก่อน <laughs> ใช่เหรอ ไม่น่าใช่นะ โอเค เอาให้หมด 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 <laughs> เดี๋ยวดันอันนี้ไปก่อนแล้วกัน มันต้องใช้สองอันใช่ไหม หรือว่าอันเดียว มันมีสองอันก็น่าจะใช้ทั้งสองอันนั่นแหละนะ โอเค ประตูตรงนั้นเปิด แต่ประตูตรงนี้ยังไม่เปิด แล้วเราก็ใช้นี่เป็นการ อ่า เป็นฐานต่อขึ้นไป ในการจะเข้ารูไป นะ คือไม่เห็นทาง ใจเย็น อ่า โอเค สไปเดอร์มังกี้ ถึงไหมเนี่ย เชี่ยไม่ถึงอีก เอาไหมฮึบ โอเค ถึง <laughs> ไปดีๆสิเพื่อน เออ นั่นแหละ สวยงาม โอ้ย รู้สึกปวดคอ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ มันมาอีกฝั่งนะ แล้วก็ใช้พี่ไอพ่น ในการเปิดประตู อ่า แล้วมันก็ต้องใช้กล่องสองกล่อง ในการกดทับ โอเค เอาอันที่ใกล้ที่สุดก่อน ก็ไปดันอีกกล่องมา ก็ไม่มีอะไรมากตรงนี้ โอเค ไปต่อจ้า ใช้แรงเลยจ้า อุ้ย อุ้ย ไม่ได้กดนาน อุ้ย อื้อ ดูหน้า ดูหน้า หน้ามันได้ฟิลสัตว์เลย ข้างล่างมีอะไรไหมเนี่ย อยากจะลงไปสำรวจ แต่ไม่น่าจะมีอะไร แล้วก็น่าจะลงไปไม่ได้ แล้วก็น่าจะกลับขึ้นมาไม่ได้ แต่ลง เดี๋ยวลองลงไปแป๊บ เราตายเลยนะฮะ โอเค <laughs> เพราะฉะนั้นอย่าลงไป หรือว่าลงไปได้ ไม่ต้องลงไปดีกว่านะ <laughs> หลายใจเหลือเกิน ใจเราเลนะฮะ โอเค ดันมา โอ้ย บังตัวเองบังทางอีก เออ เอาเข้าไป ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ดันกล่องเข้ารูไป มันก็ขึ้นไปสิเว้ย <laughs> โอเค พอแม่งครบแล้วมันก็เปิด ประมาณนี้นะ นั่นละ เจอบอสจริงๆแล้วล่ะนะ เจอบอสจริงๆแล้วล่ะ อืม เข่งปลาคาเวียร์นี่อุดมไปด้วยแร่ธาตุนะ ขนาดเอเลี่ยนยังกินได้ <laughs> เลือดยังเพิ่มอ่ะ โอเค ไงจ๊ะ อ่ะ ดูฉากสักหน่อยแล้วกัน เฮ้ย บืบ ฮิวมังกุสุเจอนี่ ไอ้สัตว์เอ้ย จอก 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 อื้อ อ่ะ มึงแพ้ง่ายอย่างว่าเบน เฮ้ย <laughs> มันก็ซอมึงสู้ไม่ได้เลยเหรอ นะ <laughs> เบนแกมตุย
Ultimatrix must complete Protus Altiara.
Ultimate must complete โอเค ฟังมันพูดดีกว่านะ ไม่สวยอะไม่สวยอะ อย่าเด้ประกอบ อย่างกับที่แปลงร่างอุลตร้าแมนเจ็ดเค ป้าบ มีเอเลี่ยนกี่ตัวอ่ะมีตัวเดียวล่ะ ป้าบ เย็ด ยักษ์ชนยักษ์ว่า แต่เราสีแดงนะ เราเรโต เว้บิ๊ก อ่ะ เอาชิบหายละฮึบโอ้อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลบ ไม่ได้แดกน้อง กูก็เม เอาเชียบไม่โดนอีก ปล่อยลำแสงซะอีก อะไรล่ะฮะ เฮ้ยหลบ ไม่โดนหรอกน้อง กูก็มี <laughs> ไม่ต้องปล่อย เฮ้ย แหมไม่โดน เฮ้ยอ่ะแน่เต็มเต็มหน้ากูเลย อืม สัตว์เอ้ย <laughs> ปล่อยจัง เฮ้ย ยืบ หลบ อึบหลบ อืม แล้วก็ปล่อยใส่ อึบหลบ อืม ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก อืออืม อัปเปอร์คัต รู้จักเปล่า ล็อกกี้ ล็อกกี้ <laughs> อือ เอ้ย โอ อืม ฮุกลำตัว ฮุกลำตัว จับเวียง <laughs> แล้วก็มาต่อ ไปไหน ไปไหน ทำอะไร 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 กูไม่เข้าไปหรอก ฮึบ โอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งโดนอีก อืม กูไม่ให้มึงปล่อย <laughs> ชิงปล่อยก่อน ฮึบหลบ แหม ไม่ได้แดก อะไร ไม่ต้องปล่อย เชี่ย อ้าว สร้างอีก อ๋อ ฟัก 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 มันขี้โกงอ่ะ อ่า ไม่ถึงเว้ย อ้าว เออ เออ อุ้ย ไอ้เหี้ยแม่งกันไม่ได้ด้วย เออ <laughs> ลำแสงคืน อ้าว แม่งมีฮอมาช่วยยิงอีก มันมันยิงเราด้วยไม่ใช่ไหมเมื่อกี้ แม่งยิงเรา โอ้ ไม่โดน โดน เคาน์เตอร์ไม่ได้ คืออยู่ไกล ปึ๊บ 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 หลบก่อน หลบก่อน อะไรนะฮะ ปล่อยจังเลย เอาอีกแล้ว มีมานานนี่มันก็ใช้อย่างไรฮะ ไม่มีไง กูไม่มีไง อืม อืม ไม่โดนหรอก นี่ อัปเปอร์คัต สี่เหลี่ยม รู้จักเปล่า ฮาจิเมะโนอิโปะ เคยอ่านไหม ก็แรกสู่สังเวียน ใช่เปล่าวะ มันชื่อนี้เปล่าวะ กูอ่านผิดจัง อืม แทงเข้า แทงเข้า แล้วก็จับเวียง แล้วก็ซ้ำต่อ อะไรอะ อะไรอะ เออ เคาน์เตอร์ไม่ทัน นึกว่ามึงจะต่อยไง <laughs> ปึ๊บ หลบ แน่ ไม่โดน อะไรฮะ อะไรฮะ ถ้าปล่อยพลังอย่างอุลตร้าแมน <laughs> อะไร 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 หลบสิ เฮ้ย อ่า ปล่อยทัน หลบ เฮ้ย เชี่ยไม่โดนอีก เอาไม่ปล่อยพลังใส่อะไรของมึง เมื่อกี้มึงก็ล็อกเป้าโคตรดีเลย มึงมาปล่อยเป้าเฉย เอา อะไร counter attack bitch น่าจะเคาน์เตอร์ได้ทุกดอกนะ เอาชิบหาย มึงไม่ปล่อยท่าตีอะไรกับมึงเนี่ยฮะ <laughs> เริ่มบ่น เริ่มบ่น เริ่มไม่ได้ดั่งใจ ปล่อยพลังสิ เออ แค่นั้นแหละ อืม เรียบร้อย อ่า มองหน้า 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 <laughs> มองหน้า หักเข้าฉาก เป็นไรไปสัตว์ เออ อี ชาร์จพลัง ฮะ ไม่ ไม่ ไม่เอา ไม่เอา ต้องเอา ลำแสงสโตเรียม อือ เออ นี่กับ อ่า คูลเลอร์โดน อ่า บอลสะท้อนของตัวเอง <laughs> ไปดวงอาทิตย์น่ะ ใครเคยดูดราก้อนบอล The Movie ก็น่าจะเข้าใจนะ <laughs> แต่อันนี้เป็น เป็นแค่ลำแสงอะ เยส
Now that's what I'm talking about. I gotta hang on to this thing. It's gonna make my job so much easier.
ไอเนี่ยมันจะทำให้อาชีพฉัน
I bet it lasts forever.
อ่าทำงานง่ายขึ้นประมาณนั้นใช่ไหม ไม่รู้อาชีพหายละ หายไปเลย
Or slightly less.
ก็หายไปแล้ว <laughs> ว่าไงเบน
You gotta be kidding me. Not again.
โอเคแต่ก็ขอสคริปต์
Somebody
ทุย ขอสคริปต์ไปก็แล้วกันนะ ก็สุดท้ายเบนก็ปกป้องโลกไว้ได้อีกครั้งนะ แล้วแม่งก็หาไอเทมไม่เจอเลย มึงไปซ่อนอยู่ตรงไหน <laughs> ก็นั่นแหละ ก็สำหรับซีรีส์เบนเทนก็น่าจะจบลงแค่นี้นะฮะ ตอนนี้ก็เป็น part สุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีต่อแล้วนะฮะ ขอบคุณที่รับชมกันมาจนถึง part นี้นะ มีใครดูมาถึงบ้างวะเนี่ย แต่ part สุดท้ายแม่งแป๊บเดียวนะจบ ด่านแรกๆนี่ อื้อหือ แม่งนานชิบหายเลย เพราะนั่นแหละ puzzle มันเยอะด้วยนะ แล้วมันเจอบอสสองตัวต่อด่าน ด่านนี้แม่งเจอบอสตัวเดียวเอง ก็นั่นแหละ ก็ <laughs> จะพูดก็อะไรเยอะแยะเนี่ย ใครสนใจหรือชื่นชอบอยากติดตามผลงานก็สามารถกด subscribe ที่ YouTube ตรงนี้เพื่อติดตามผลงานต่อๆไปกันได้นะ แล้วก็ที่อื่นๆที่ใต้ description ใครสนใจก็ ลองกดลงไปอ่านกันได้นะผม โอเค ก็เจอกันใหม่ ซีรีส์หน้า ซึ่ง ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ บ๊ายบาย see ya วันนี้วันศุกร์ด้วยนี่